โอ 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 โอเออโอเอ โอยโอลี โอรักโองาม โองามเอ้ยงามเอ้ย ยกหัดทรงประคองวางวางขนุงกลมกราบองค์รัตนตรัย ด้วยใจหวัง ขอเดชะบารมีพระศรีรัตนัง ให้มโนนังใสสว่าง ทางศิลปิน ลูกขอซับขอเสียงให้เกลียงเจว เหมือนปีแก้วที่ลั่นออกไปนอกทิล พระในบัวหรือในโบสถ์โปรดได้มาฟังยิน พระในบัวหรือในโบสถ์โปรดได้มาฟังยินโอให้ศิลปิน หนังตะลุง จงรุ่งเรือง ให้ศิลปิน หนังตะลุง จงรุ่งเรือง ตั้งนะโมตัสสะขึ้นสามจบนั่งเคารพพระมุนิน พระชินสี ทวนบรรจบครบงามกราบสามที โยชูลีเลิศลำ ไหวองค์พระธรรมา ทั้งแปดหมื่นสี่พันพระบัญญัติปรมัตถ์พระวินัย ไตรสิกขา ย่อให้สั้นเหลือสามตามีมาไว้สังฆาสาวก ลูกยกไหว้คุณ ทั้งสามองค์รวมใสเป็นไตรรัตน์ช่วยกำจัดโรคา อย่าได้มองมุล นั่งเชิดชูบูชาวันทาคุณก็พึ่งบุญเมืองบาท พระศาสดา กราบชนกชนนีที่เกิดกล่าวทุกคำเจ้าแม่ฟูมฟัก ท่านเฝ้ารักษา ถนอมบุตรสุดจิตคิดเมตตาพระคุณายิ่งใหญ่ ใครไม่ทัน ไหว้คุณครูอาจารย์ท่านผู้สอนมาอวยพรให้ศิษย์ อย่าได้ผิดพลาด กราบครูนั่งทั้งยี่สิบเก้าเข้าด้วยกันช่วยเสกสรรในสว่าง ทุกทางไปโยและกราบอาจารย์เอิบน้อยยอดคุณพล กราบอาจารย์เนิบน้อยยอดคุณพลบันดาลดลให้ปัญญา ลูกแจ่มใส สอนให้ลูกเล่นนั่งโดยตั้งใจคำไรไรยกอัดชู ลูกบูชา กราบหลวงพ่อทวดวัดจางไอพ่อท่านไกลวัดสวนกัน มาคุมกันรักษา หลวงพ่อเกี้ยววัดลงบนนิมนต์มาช่วยคุมกันกายา ทุกนาที ไหวสุนทรภูครูกวีและสีปลาด ลูกนางกลาพระบรมธาตุนครศรี ไหวเจ้าภาพผู้รับนั่งในครั้งนี้ตลอดน้องพี่ไกลๆที่ได้มา นั่งผิดพลาดอย่าช่วยต่อนะเพื่อกบเกลือ อย่าตีเพื่อทำลายนะยิ่งใจนะ ให้พี่น้องโปรดเกตช่วยเมตตา ให้พี่น้องโปรดเกตช่วยเมตตาโอเวลามันเลยเกิน ขอท่านเชิญชม โอเลเวลามันเลยเกิน ขอท่านเชิญชม ค่ะก็ขอทำการสวัสดีค่ะกับ ทุกท่านที่อยู่ในงานค่ำคืนนี้ค่ะ พวกเราเจ้าคณะหนังน้องเพลงนรินโทนะคะก็คืนนี้ได้มาทำการแสดง ที่วัดพระธาตุเนื่องในงาน นุ่งโจงแต่งกายแบบไทยกาวัด แล้วก็ถือว่าเป็นมหรสพ ที่ดีนะคะที่ทำให้พวกเราได้ได้มาเจอกัน บริเวณวัดแห่งนี้ก็มีส่วนร่วม มากมายไม่ว่าจะเป็นของกินวัฒนธรรม หนังลุงหรือโนรา ค่ำคืนนี้ก็มีกันมากหลายตั้งแต่คืนแรกวันที่สิบเจ็ดแล้วค่ะ ก็มีทั้งนั่งทั้งโนรา นี่แสดงให้เห็นว่าทางจังหวัดของเราให้ความสำคัญ กับศิลปวัฒนธรรมของภาคใต้เรา ค่ำคืนนี้ค่ะ ก็มีนั่งอยู่ด้วยกันสองคณะคือนั่งหนองเพลง นารินโทนะคะแล้วก็นั่งชมรมมโนราเพลงบอก นั่งตะลุง ตำรวจปักใต้อ่า สำหรับโรงนี้ก็จะมี ไหนนั่งที่เป็นตำรวจ ได้มาแสดงความสามารถคือเล่นนั่งตะลุง สังเกตกันดีๆนะคะว่า ตำรวจคนไหนที่ว่ายืนเที่ยวอยู่ยืนเที่ยวหน้าที่เอกที่ว่าจับงวกระวันคือคนนั้นแหละเล่นนั่ง ไปสังเกตกันเอาดีๆนะคะ